ส่งงานครับ City GM สอง นะครับ จัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีปลายท่อนอกนั้นเดิมนะครับ คันนี้จัดโปร ห้าพัน มี ล้างวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ อ่ะ โอเค ก็เพิ่งลงไฟล์ใหม่นะ ก็ หน้าจอมันจะไม่โชว์อะไรเลยนะครับ เป็นเหมือน reset ชิปไปในตัวนะครับ อ่ะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน เกียร์ออโต้ล้อสิบห้า เดิมโรงงานท่อใบหนึ่งป้ายน้ำมัน ยี่สิบ วันนี้อากาศร้อนมากเลย อืม เป็นไง อ่ะ ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ City GM สอง นะครับ อันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ ออโต้ไป เอ็ม ที เอ็ม ที ไปออโต้ หรือติดตั้งเทอร์โบมาอย่าจูนกล่องเดิมนะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ อ่ะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเค ส่งงานครับ City GM สอง จัดโปร ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ขอบคุณครับ